สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาบอกทริคเกี่ยวกับการบำรุงผมเล็กๆน้อยๆ ตามไปดูกันเลยค่ะ 1. สระผมก่อนหมักเคราตินหรือทำผมให้เปียกหมาดๆนะคะ แล้วก็ป้ายเคราตินนะคะ เอามาประมาณ 3 ข้อนิ้วนะคะ หรือว่าที่เราสะดวกเลยนะคะ เย็นก็จะเอามาลูบผมจนมาถึงปลายนะคะ ก็จะคือจะลูบแบบนี้แล้วก็มาตกแบบนี้นะคะ สางแบบนี้ด้วย ก็คือจะถูถูก็คือจะถูถูก่อนแล้วก็จะมาป้ายนะคะ แล้วก็มาจับตรงปลายแล้วก็ทำนี้ 3 เย็นก็จะทำแบบนี้นะคะ ทุกคนนวดหนังศีรษะของเรานะคะ เพราะว่าเป็นการผ่อนคลายแล้วก็ช่วยฟื้นฟูเส้นผมให้แข็งแรงขึ้นด้วยนะคะ ทุกคน นี่เย็นก็จะนวดไปเลย นวดเสร็จแล้วก็พักทิ้งไว้ 5-10 นาที แล้วก็ทริคอีกอย่างหนึ่งนะคะ การที่เราสระผมทิ้งไว้ตอนกลางคืนแล้วผมไม่แห้งเนี่ย แล้วเรานอนเลยนะคะ โดยที่ไม่ทำให้ผมแห้งก่อน มันจะทำให้เกิดรังแคนะคะ แล้วก็ทำให้ผมเนี่ยมีความแบบว่าอะไรน่ะ เชื้อรานะคะ ก็คือเย็นจะทำบ่อยนะคะ เลยรู้เลยว่าพอทำแล้วมันรังแคเยอะนะคะ ทีนี้ก็เลยหยุดไปนะคะ แล้วก็มาลองใช้เคราตินนะคะ ลองสระตอนช่วงกลางวันนี่แหละ ช่วงที่สะดวกนะคะ ก็เอ้ยรังแคมันลดลงจริง นี่นะคะ สิ่งที่เย็นทำนะคะ ทริคเล็กๆน้อยๆก็คือ นี่ผลลัพธ์ของผมที่ได้นะคะ
แม่น โอ้ยเรียกบ่อื่นตัน
นี่
โอ้ย
ทุกคนจะเห็นความแตกต่างนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้มันดีจริงๆ ทุกคน